สวัสดีครับ
TikTok ครับ
ครับผมมาจาก TikTok นะ มาจากไหนกันครับ
นิคมลาดกระบังค่ะ
นิคมลาดกระบังนะ เอาเป็นสิบห้า plus นะครับ
ค่ะ
โอเค สีดำเนาะ ของเก่าใช้แปด plus เหรอ
แปดพัทค่ะ
โอเคย้ายข้อมูลเลย
คุ้มแล้วเขาบอก
คุ้มแล้วครับ
คุ้มมาก
อ่ะอ่ะจัดไปนะครับผม มาแกะเองเลย
เฮ้ยแกะก็ได้
เอาแกะไม่ได้ โอเค แกะให้ โอเค
อ่า
นี่นี่นี่ดึงดึงสลักก่อนเลยอ่าของใหม่อ่าดึงเลยบนล่าง ประกันหนึ่งปีนะ นับจากวันนี้เลยประกันศูนย์เข้าศูนย์ที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศ
iPhone สิบสี่ แอปไม่
โอเค
ใดๆรุ่นหนักมากไปเช็คที่อื่นแล้วไม่
สวยไหมครับ โอเคนะเดี๋ยวย้ายข้อมูลกัน
จาก
ครับผม
มาแปดริวจะได้ iPhone สิบห้า Pro แสนดีใจเครื่องเก่าไม่ไหวแล้วรับเครื่องใหม่สมใจที่ใช้โฟนฉันแค่เด็กไหมคะ เชิญที่ร้านเลยค่ะพกบัตรมาด้วยนะห้านาทีรู้ผลที อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน iPhone ฟรีดาวน์ผ่อนมือถือแปดริ้วฟรีดาวน์ iPhone เดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว